แล้วแหละ ตั้งให้เฮาแน่
มาบัดนี้พี่น้อง
โอ้ รถสแลนแตนมาก มาเซ็นอันนี้แล้วกับน้องฟ้ามื้อเขาดาว ดอกไฟเฮาก็สั่งมาใหม่เลย บางสองเส้นพุ้นเด้อ เฮาบ่ให้เจ้าเขาดาวนำได้ เจ้าเอาดอกไฟเฮาไปถิ่มเลย
เอาหลายๆ ดอกไฟ
ในห้องเอื้อยฟ้า ปะจิถิ่มไปไส
เฮาสั่งมาอีกสอง
ไผปะจิถิ่ม ลาวก็ใส่เงียบๆ เงียบๆ อยู่ห้องลาวหั่นเด้
เฮาสั่งมาใหม่อีกสอง สั่ง
เผาบั้งข้าวหลามจ้ะทุกคน มาเด้อ มากินบั้งข้าวหลามนำน้องดาว
ตัวมันนั่นยาวๆ นะ แห้งหลายดอกอะนะ จะเท่าใดเนาะ
ดอกน้อยเฮาสั่งอันนี้
มากินบั้งข้าวหลามนำน้องดาวเด้อ เฮ้ย ไหม้แล้วบ่จักอะเพิ่น เอ้า ยังว่าลูกใส่ในห้องมันเด้ ใส่ในห้อง
เฮาสั่งนำนางมุก สั่งอีกสองเส้น
มื้อใดเฮาเผาบั้งข้าวหลามยามใดลมยามนั้น
ทำสิได้ โอ้ จะอ่อนกอกเด้ งามเด้ แล้วแหละ เฮาสิตั้ง
มื้อนั้นมันบั้งใหญ่เด้ มันบ่แม่นไม้ไผ่บ้าน
บ่ เธอไฟ เธอตัวจุดตัวตั้งอยู่กองไฟ
ก็แบบนี้แล้ว ก็ซุมใส่สองข้างนี่แล้ว
ลองตัวนะ จับบ่ได้เด้ มันอุ้มคนนำนี่ ปวดแขนนี่ เอาใส่กล่อง
ไปเสียหยา